الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الحمد لله ขอน้อมสรรเสริญแด่เอกองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ที่พระองค์ทรงเตาฟีก พระองค์ทรงฮิดายะห์ ให้พวกเราทุกคน ได้มาสู่ การเรียกร้องการเชิญชวนณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในภารกิจของวันศุกร์ในวันนี้ พี่น้องผู้ศรัทธา ที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้ ผมขอวาเสีย ขอสั่งเสียตัวของกระผมเอง และผู้ รับฟังคุตบะห์ ให้มีความตักวา ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยทำสิ่งที่อัลลอฮฺใช้อย่างสุดความสามารถ ละลดเลิก จากสิ่งที่อัลลอฮฺห้าม พี่น้องครับ วันนี้ วันศุกร์ได้แวะเวียนมาพบบรรจบเราอีกครั้งหนึ่ง นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังทรงเปิดโอกาส ให้เรานั้นได้มีชีวิต ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺต่อไป เป็นการสะสมเสบียง เพื่อจะนำพาไปใช้ในวันอาคิเราะห์ เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้พี่น้องครับ พูดเรื่องเบาๆนะครับพี่น้องวันนี้เรามารวมกันในการเปิดศูนย์ อบรมจริยธรรมประจำมัสยิดบ้านท่าฉัตรชัย พี่น้องครับเรามาพูดถึงเรื่องวันศุกร์ เรื่องที่เราได้เคยรับรู้มาแล้ว พี่น้องครับแต่บางที่เรายังปฏิบัติไม่ถูกต้อง ผมจะนำเอาโอกาสในวันนี้นะครับมาทบทวนให้กับพี่น้องถึงความสำคัญของวันศุกร์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้ทรงวจนะเอาไว้ว่า ซัยยิดุลอัยยามิเยามุลจุมุอะห์ นายของบรรดาวันทั้งหมดนั้น หัวหน้าของบรรดาวันทั้งหมดนั้น ก็คือวันศุกร์ พี่น้องครับ วันนี้แหละ นายของวัน หัวหน้าของวันทั้งหมด ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้เรียกร้อง ให้เรา มาสู่การรับฟังคุตบะห์ มาสู่การละหมาดวันศุกร์ ซึ่งเป็นนายของบรรดาวันทั้งหมด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกอีกว่า วันศุกร์นั้น เป็นวันที่ดีที่สุด ในการปรากฏขึ้นของดวงอาทิตย์ พี่น้องครับ เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัส วันที่ผมนับมาทั้งหมดนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเหมือนกัน และดวงอาทิตย์ตกเหมือนกัน แต่การขึ้นการปรากฏของดวงอาทิตย์ ไม่มีวันไหนที่จะดีเลิศประเสริฐสี ไปกว่าการขึ้นของดวงอาทิตย์ในวันศุกร์ ดังนั้นพี่น้องครับทำไมมุสลิมของเรา จึงให้ความสำคัญกับวันศุกร์ บรรดาโตอิมัมบรรดาโตบิลายบรรดาโตกะเตบคงจะรู้ดี จะทำนูดีสักทีเราทำคำวันศุกร์ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เป็นประเพณีนะ ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ไม่มีหลักการไม่มีหลักฐานรองรับไม่ใช่พนัน เพราะวันศุกร์นั้นคุณค่ามันเริ่มต้นตั้งแต่วันพฤหัสคำวันศุกร์ หลังจากอัสรี นั่นฟาดีละห์ของมัน พี่น้องครับเริ่มต้นตั้งแต่นั้น ใส่โตอิหมัมต้องจัดคิวอ่ะ บ้านนั้นที่บ้านนี้ที่เราก็ต้องเข้าใจพี่น้องครับแต่ละคนอยากจะได้ฟาดีละห์ของวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่เวลาอัสรีของวันศุกร์ จนกระทั่งอัสรีของวันศุกร์วันนี้ นั่นมัดเขต นั่นคือคุณค่าฟาดีละห์ต้นกินเลวานบีบอกไม่ดูกี่บอกเพื่อความดี บอกชนิดที่ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์นั่นคือวันศุกร์ เคี่ยวให้หมดย่อยสลายให้หมดเท่าแต่คืนนี้ อิบาดะห์พี่น้องครับ คำวันศุกร์มีเกียรติ มีผลบุญ มีคุณค่ามากมายจนกระทั่งถึงวันศุกร์นี่คือความสำคัญของวันศุกร์พี่น้องครับ จนมาถึงวันศุกร์แม้กระทั่งว่าคนที่ตาย ในวันศุกร์ พี่น้องครับ การทรมานของเขาในหลุมฝังศพนั้น จะทุเลาเบาลง พี่น้องที่แรกครับ ไม่ใช่ไม่ลงโทษนะ มีบางหะดีษบอกว่าไม่มีการสอบสวน อุลามะเขาได้อธิบายให้ความกระจ่างแจ้งว่า ผู้ที่จะไม่ถูกสอบสวนเลยนั้น ได้แก่บรรดาอัมบิยะได้แก่บรรดานบี บุคคลเหล่านั้นนอนบายเลย นอนยิ้มนอนบาย แต่พวกเราพี่น้องครับบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ตายในวันศุกร์นั้นเราจะได้รับคุณค่าของการตายในวันศุกร์นั้น ถือว่าตายดีนะพี่น้องตายในวันดี นะครับ เราจะเบา ในการ สอบถามของบรรดามาลาอิกะฮ์มุงกัรนากิร ในการถามเราในกุโบร์ พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือออเดิร์ฟนี่คือนำย้อยพี่น้องครับยังไม่เข้าเนื้อหาของมันทีมากไปกว่านี้พี่น้องครับ อายะห์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสเอาไว้ ผมเชื่อมันเหลือเกินว่าพี่น้องได้ยินบ่อย นะครับอายะนี้ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอบรรดาผู้ที่อีมานทั้งหลาย อิซานูดียลิศศอลาติมิยอมินจุมุอะห์ เมื่อเสียงเรียกร้องไปสู่การละหมาดวันศุกร์ ได้มาอย่างเรา พี่น้องครับ ฟัสเอาอิลาซิกริลลาฮิวะซารุลบัย ดังนั้นเราจงรำลึก นะครับ ให้เรารำลึก ถึงเสียงเรียกร้องตรงนั้น และให้เราลดละ จากการค้าขายของ ไม่ใช่ให้เลิกนะพี่น้องใครมาบอกกันว่าวันศุกร์ปิดร้านเลย ไม่เข้าใจศาสนา วันศุกร์ก็ต้องทำมาหากิน เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดว่า ในขณะที่กอเตบขึ้นมานั่งบนมิมบัร ในขณะที่กอเตบกำลังคุตบะห์ ในเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ฮารัม ในการค้าขาย นี่นักวิชาการฟิกเขาได้ วิเคราะห์หะดีษวิเคราะห์อัลกุรอานพี่น้องครับจากตัวบท เราเอาอายะกุรอานอายะนี้ก่อนพี่น้องครับเรามาขยายก่อนนะโอ้บรรดาผู้ที่มีอีมานทั้งหลาย เมื่อถูกเรียกร้องไปสู่การละหมาดวันศุกร์ นี่อัลลอฮ์สั่งนะครับ ไม่ใช่ตัวอิหมัมเดชสั่ง นะครับไม่ใช่ตัวอิหมัมบางลามาสั่งอัลลอฮ์สั่งนะครับพี่น้องฟังให้ชัดนะ คำว่าอัลลอฮ์สั่งนั้นไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ตนจะยอมจำนนยอมซีโรรับทั้งหมดถ้าหากว่าตนไม่มีอุปสรรคจำเป็น พี่น้องครับจริงๆที่ศาสนาอนุโลมให้อัลลอฮ์สั่งครับโอ้บรรดาผู้ที่มีอีมานทั้งหลาย เมื่อถูกเรียกร้องไปสู่การละหมาดวันศุกร์ดังนั้นท่านจงไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ คำว่าไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ไม่ความว่าไปสู่การฟังคุตบะห์ นั่นพี่น้องอุลามะตัฟซีร ใส่ต้องเอาอุลามะละพี่น้อง เพราะปัญญาเราไม่ถึง เราเรียนกี่ปีอะ อุลามะเขาเรียนทั้งชีวิต บางคนเรียนถึงขั้นไม่ได้เมีย อิหมัมนาวาวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ไม่ใช่เขาปฏิเสธเมียนะพี่น้อง เขาสนุกอยู่กับการเรียน มีความสุขอยู่กับการเรียน เป็นทะเลที่ยิ่งลงยิ่งลึกยิ่งลงยิ่งกว้าง ในการแสวงหาวิชาความรู้เป็นคุณูปการสำคัญยิ่ง มายังพวกเราในวันนี้คือการเสียสละของบรรดาผู้รู้ พี่น้องครับ พี่น้องเข้าใจให้ถูกตรงนี้ มารับฟังกุตบะห์ไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ในที่นี้มาสู่การรับฟังกุตบะห์และมาละหมาดวันศุกร์ ใส่ศาสนาเน้นนะพี่น้องบางคนไม่เข้าโขกก็อย่างเรา บางผมนะแค่นี้ไม่มี แค่บางเรา เที่ยวเดินเวียนรอบมัสยิดเที่ยวเลวาญาโตเสียไม่ทนที่มังตรงไหนมังบกพร่องตรงไหนมังเที่ยวเวียนซ่วม เที่ยวทออยู่ตามรัวสู่เรา ไม่เข้าสู่เราพี่น้องครับไม่เข้าใจ เกลียดกอเตบคนนี้ฟังไม่เข้า ให้มันกุตบะเสร็จก่อนต่อข้าวยังเหมือนกันละคนปนี้ใช้ไม่ได้ครับพี่น้อง ไม่รู้ศาสนาเหมือนกัน ไม่ต้องสนใจครับกอเตบคนไหนจะขึ้นกุตบะอิหมัมคนไหนจะขึ้นกุตบะที่เรามาฟังวันนี้ไม่ใช่มาฟังมัน มาเพราะว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ นั่น ต้องคิดให้เป็น คิดได้คิดเป็นชีวิตเปลี่ยน พี่น้องครับ อย่าให้มีอคติ อย่าให้มีอคติกับใครทำใจให้สบาย มารับฟังกุตบะเพื่ออะไรอะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ไม่รู้ตันไปยุ่งด้วยอะไรบางมาเสีย ไม่รู้ตันลงทางบ้างไหมไม่รู้ตันถลำลึกบ้างไหมไม่รู้ตันทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์บ้างไหม ในรอบสัปดาห์ศาสนาอัลลอฮ์บังคับให้ตันมาวันศุกร์เพื่อจะได้ฟังคุตบะห์ ถ้าล้ำก็ไม่ลึก ตัวกอตีบก็ได้พูดให้ฟังและชักขึ้นมา พี่น้องครับนี่คือความสำคัญของวันศุกร์ครับได้มาขัดเกลาหัวใจ ได้มาใคร่ครวญได้มาพิจารณา สิ่งที่กอเตบเขาได้พูด ที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่เอาพี่น้องครับ ก็ยังเวียนอยู่ขนาดนั้น ยังไม่เข้าใจ จะข่าวสุเราะห์สักทีโลเขาตักเบแล้วรู้ฮุกุมแล้วใช้ได้วันศุกร์ซ้อ พี่น้องครับ เป็นพันนี้นะครับสังคมปัจจุบันนี้เกิดขึ้นจริงๆที่บ้านของผมนะครับบอกให้พี่น้องฟังเล่าให้พี่น้องฟัง และอัลลอฮ์บอกต่อไปอีกว่าท่านจงละจากการค้าขาย คำว่าละไม่ใช่ให้เลิก เมื่อก็เตบขึ้นกุตบะแล้ว คนที่ซ้อยุมอาเท่านั้นไปค้าขายฮารัม พอเราค้าอยู่สมมุติไปเราค้ายของชำอยู่แค่บ้าน นี่สมมุติให้เตือนฟัง เตือนค่ายน้ำอยู่แค่บ้าน พอถึงเวลาเขาอาซานก็เตะขึ้นกุตบะ เต้นไม่อยากให้ขาดรายได้ นี่สมมติไป ต่อเดียวลูกค้ามาลูกค้ากี่สู้มดอะไรวะตัวอิหมัมนี่บังนี่พอเขาบังวันศุกร์ขึ้นกุตบะแกไม่ค่ายแหละพ้อง ศาสนามีทางออก ฮารัมเฉพาะคนซ้อยุมอาตผู้ชาย พี่น้องครับ เห็นไหมผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงไม่ซ้อวันศุกร์ไม่ซ้อยุมอาตแต่ถ้ามาไม่ยังวันศุกร์ใช้ได้ไหมใช้ได้ ไม่ต้องไปสู้แล้ว ก็เต้นให้เมียเต้นแค่จะคนเลย ให้ลูกยิ่งเต้นแค่จะคนเลย ถ้ามีผาหมามันแค่จะคน ไม่ฮารามครับสำหรับคนที่ไม่ซอยุมอาต แต่คนที่มีสุขภาพแข็งแรง เป็นผู้ชาย บรรลุศาสนาภาวะมีสติสัมปชัญญะไม่อยู่ในการเดินทาง ไม่มีอุปสรรคจำเป็นใดๆตาเตินไปจะยื่นลอยหน้าลอยตาเผาโกปีไข่เขาอยู่เลยในเวลากุตบะ ผู้กุมบอกว่าฮารัม ฮารัมในที่นี้คือบาป เป็นบาปเป็นค่าอยู่กับบาป พี่น้องครับสักเจาะเลยนะเผาเลยนะมาให้เมียฆ่าไปก่อนเพราะเมียมันไม่บังคับที่จะไม่ยังมาสุขศาสนาไม่บังคับผู้หญิง นั่นพี่น้องผู้กุมต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยไม่ใช่เรากลัวขาดรายได้ในวันศุกร์ปล้ำจนว่าไม่เอาเลยวันศุกร์ เดี๋ยวส่งศุกร์อยู่เลย ขาดศุกร์ถึงสามอิสลามอยู่หลังดูพนันลาว ขาดศุกร์สามศุกร์ก็อัลลอฮ์ปิดหัวใจ ไม่ให้มองเห็นสัจธรรม เราอย่าทำพันนั้นนะพี่น้องนั่นเป็นการกระทำของคนที่ ไม่รู้ศาสนาพี่น้องครับ ศาสนาให้เรา ไม่มาละหมาดวันศุกร์ได้ต้องมีภาระจำเป็นจริงๆที่ศาสนาอนุโลมให้ไม่ใช่จำเป็นสำหรับเราพี่น้องครับ นะครับต่อนะครับ ฮารัมที่จะสื่อค่ายในขณะที่กุตบะห์ ในขณะที่กำลังละหมาดสำหรับที่ผู้ที่วาญิบบนตัวเขาทำวันศุกร์ นี่ต้องเข้าใจเลย นะครับผมไม่พูดได้ยาวกว่านี้แล้วเพราะกุตบะห์ตาเกียยาวเลยให้บังคมอิหมัมเดชเชิญมาพูดวันศุกร์อย่างเดียว ไม่ต้องห่วงพี่น้องแรกในทางวันเรื่องนี้5 ชั่วโมงกันไม่หมดพี่น้องครับเรื่องวันศุกร์ผู้กุมมันมากพี่น้องครับในเรื่องวันศุกร์ที่จะให้เราได้รับรู้ สำหรับผู้ที่วาญิบบนตัวเขาทำวันศุกร์พวกนั้นแหละที่ฮารัมที่จะขาค่ายณเวลานั้น และความหมายของว่าเสียงเรียกร้องที่อายะกุรอานที่อัลเลาะห์บอกว่าเมื่อเสียงเรียกร้องไปสู่การละหมาดวันศุกร์แต่เดี๋ยวนั้นเสียงเรียกร้องในที่นี้นั้น อุลามะอธิบายว่าก็คือการอาซานก็คือการบัง ก็คือการบังขณะที่กอเตบ ขึ้นกุตบะห์ นี่สำคัญนะครับที่กอเตบขึ้นกุตบะห์ พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ นี่คือข่าวคราวจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจหลักการ ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับ มีริวายะห์จากท่านซัลมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วัจนะ ท่านนบีได้พูดกับท่านซัลมานว่าเพราะอะไรล่ะ พี่น้องครับเพราะอะไร ถูกขนานนามว่าวันศุกร์ เพราะอะไร จึงถูกขนานนามว่าวันศุกร์ ต้องรู้นะครับพี่น้อง อย่ารู้เพราะอะไรจึงถูกขนานนามว่าวันวาเลนไทน์นั่นรู้ดีอาเลมดี นะครับ เห็นไหม เพราะอะไรที่ถูกขนานนามว่า Merry Christmas and Happy New Year รู้ดี แต่ทำให้เพื่อพี่น้องให้เรารู้ด้วยเรื่องของเรานี่เราต้องรู้เรื่องของเรา เรื่องของเขาค่อยว่ากันเรื่องของเราต้องรู้ก่อนใส่ถูกขนานนามว่าวันศุกร์ นะครับ ซัลมานบอกว่า ฉันไม่รู้ยารอซูลุลลอฮ์ เล่มารยาทของซอฮาบะห์ ในยะตรงนี้อาจจะรู้แล้วก็ได้แต่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นพี่น้อง ฉันไม่รู้ยารอซูลุลลอฮ์ ท่านนั้นที่รู้ อัลลอฮุวะรอซูลุฮุอาลัม นั่นคือมารยาทของบรรดาซอฮาบะห์ เมื่ออิหม่ามชาฟีอีบอกว่า ฉันไม่ต้องการสวรรค์ฉันไม่คู่ควรกับสวรรค์ ก็มีคนโจมตีอิหม่ามชาฟีอีว่าอะไรของแกอิหม่ามชาฟีอีไม่ต้องการสวรรค์ แต่มันไม่เข้าใจ อิหม่ามชาฟีอีจะบอกว่า ตัวของแก ถึงขั้นนี้แล้วถึงขั้นมุจตะฮิดมุตลัก ผู้ที่ฟัตวาศาสนาโดยไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องพึ่งพา Google วิเคราะห์ด้วยกับตัวเองเลย ความตะวาฎอความอ่อนน้อมถ่อมตนของอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า ตัวของฉันนี้อิหม่ามชาฟีอีนั้นไม่คู่ควรกับสวรรค์ พี่น้องคิดเลยนี่คือความอ่อนน้อมถ่อมตนเมื่อซอฮาบะห์คนนี้เลยอาจจะรู้ก็ได้แต่บอกว่าไม่รู้ อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าฉันนั้นไม่คู่ควรกับสวรรค์ แต่ฉันก็ทนไม่ได้ที่จะถูกนำไปเผาไหม้ในนรก พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความอ่อนน้อมถ่อมตนของบรรดาอุลามะมุจตะฮิดมุตลัก ผู้ที่ได้รับการยอมรับสี่มัซฮับ ซัลมานบอกว่าฉันไม่รู้อันนี้มาซัลมานนะอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า ซัลมานว่าฉันไม่รู้เด้ ใส่ถูกกันหน้าหน้าวันศุกร์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับซัลมานว่า ก็เพราะว่า วันนี้นั้นถูกรวมในวันศุกร์ ถูกรวบรวมในวันศุกร์นั้นใครล่ะ พระบิดาแห่งมนุษยชาติก็คือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามถูกรวบรวมถูกสร้างในวันนี้ นี่พี่น้องครับ นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมนำมาฝากกับพี่น้องนะครับ ให้เราได้รู้เรื่องของเราบ้างนะครับได้มีความรู้เรื่องของเราบ้างนำไปบอกลูกนำไปบอกหลาน นำไปบอกคนที่เรารักเนื้อหาสาระในคุตบะห์เราได้รับอะไรบ้างพี่น้องครับนั่นคือความรู้ที่มีประโยชน์ส่งต่อได้พี่น้องครับ นี่คือเรื่องของวันศุกร์แดง ต่อมาพี่น้องครับ พี่น้องเคยฟังในต่างเพศที่ผมบอก แต่ผมมาเติมย้ำซ้ำทวนให้กับพี่น้องให้มีความมั่นใจ ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เราทำด้วยกับการมีหลักฐาน ไม่ใช่ทำตามภาษาเรา นะครับไม่ใช่เอาหะดีษของอบูลาเอ หะดีษของคนบาบาไม่รู้ใครไม่รู้เรามีที่มาพี่น้องครับมีหลักฐานครับ ทำแล้วมั่นใจนบีชายเราทำกันนี้นบีบอกว่ามานิกตาซะละเยามันจุมุอะติ กุฟารัซซุนูบุฮุวะคอตอยาฮุ ศุกร์หน้าอย่าลืมนะศุกร์นี้คงไม่ทันแล้ว ผู้ใดที่อาบน้ำในวันศุกร์ อาบน้ำในที่นี้คืออาบน้ำสุนัต อิหม่ามชาฟีอีว่า อาบได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืน ที่ดีที่สุดให้อาบตอนซุโบเลย ให้เราเนียด นะครับยกหะดัษเสียเลย พอคำวันศุกร์นั้นสุนัต นอนกับภรรยาด้วย พี่น้องครับ ยกหะดัษด้วยอาบน้ำสุนัตในวันศุกร์ด้วย ใครที่อาบน้ำในวันศุกร์ กุฟฟารัต ซุนูบูฮูวะคอตอยาฮู ถูกไถ่ถอนถูกไถ่โทษจากบรรดาบาปและความผิด ตนอาบเสียนะพี่น้อง ตนอาบเสีย ข้อง่ายๆนี่ ไม่ใช่ยาก อาบน้ำธรรมดา ก็ตนอาบอยู่แล้ว แต่ให้ตนมีเนียดว่าฉันอาบน้ำสุนัตในวันศุกร์ พี่น้องครับถ้าไม่มีเนียด มันจะไม่แยกแยะจากอาดัต ก็คือการปกติวิสัย ปกติวิสัยของตนอาบน้ำเพื่อให้ร่างกายสดชื่น อาบน้ำเพื่อให้ร่างกายสะอาด นั่นคือปกติถ้าไม่มีเนียด ไม่ได้บุญ แต่ถ้าตนใส่เนียดตอนตนอาบน้ำมันยังสุโบ หัวเช้าแต่เดียวนั้น ฉันอาบน้ำสุนัตในวันศุกร์ตนได้บุญด้วย ในการเนียดตรงนี้พี่น้องครับพอตนแยกจากอาดาตเรื่องปกติกับเรื่องอิบาดะห์ พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับยังไม่จบยังอีกหะดีษเลย นะครับ23นาทีแล้วตอนนี้นะครับคิดว่าคนฟังยังไม่เบื่อที่นะครับ อีกหะดีษสุดท้ายนะครับอธิบายเรื่องอาบน้ำสักนิดทุกนาตนได้ทำเลย สุกที่ผ่านมาอิหม่ามบังลามาบอกเลยนะอาบน้ำพนีได้บุญพนีสุกนาตนไปทำอัลฮัมดุลิลละห์ตนก็ได้บุญผมก็ได้บุญ ผมมาต้องการได้อยากเตือนไหมเตือนทำดีผมได้บุญทันทีเลยครับเพราะว่าผมได้มาบอกให้เตือนทำความดี หะดีษอีกหะดีษหนึ่งนบีบอกว่ากุสลุยามินจุมุอะติ วาญิบุนอะลากุลลิมุฮตะลิม การอาบน้ำวันศุกร์นั้นวาญิบ บนทุกๆคนที่บรรลุศาสนภาวะ เห็นไหมพี่น้อง คำว่าวาญิบในที่นี้เติ้นอยากรู้อะไรวัน ต่อเดียวเติ้นทานลาวเติ้นสั้นลาว วาญิบในที่นี้นะครับ มันคือซุนนะห์มุอักกะดะห์ในมัซฮับชาฟีอียะห์ เป็นซุนนะห์ที่นักเน้นให้กระทำแต่ในมัซฮับฮานาฟีนั้นเขาบอกว่าเป็นวาญิบ จำเป็นต้องทำ มัซฮับชาฟีอีบอกว่าเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ส่งเสริมให้เตินทำและได้ผลบุญมาก เข้าใจคำว่าวาญิบตรงนี้ด้วยพี่น้องครับ และสุนัตให้อาบน้ำ ใครล่ะที่มีสุนัตให้อาบน้ำ สำหรับผู้ที่มีความปรารถนาจะไปสู่การละหมาดวันศุกร์ คนที่ไม่มาวันศุกร์ ไม่มีสุนัตสำหรับตน ไม่ต้องเนียด ไปก็ไม่ได้เลย พี่น้องครับให้รู้ด้วยครับ ไม่ใช่เขาว่าอาบน้ำสุนัตในวันศุกร์เราไปไม่วันศุกร์อาบน้ำสุนัตที่ให้ได้บุญตรงนี้ก็ยังดีกี่เลี่ยมกับอัลลอฮ์ล่ะ ไม่ได้ครับ มีสุนัตสำหรับผู้ที่มีความปรารถนาผู้ที่ต้องการไปละหมาดวันศุกร์มีสุนัตในอาบวันศุกร์ ส่วนคนที่ไม่ต้องการไปวันศุกร์ไม่มีสุนัตให้อาบน้ำสุนัตในวันศุกร์ แตกต่างจากวันรายา วันรายานี่สุนัตให้อาบทั้งหมดเลย คนมีประจำเดือนถ้าเขาไม่ยั่งในท้องก็ต้องปล่อย นะครับสุนนะนบี อาบน้ำ สุนนะวันรายา ให้เราไปรวมกันในวันรายาวันรายาอาบได้หมดตนปรารถนาไม่ปรารถนาตนอาบได้หมด วันรายาเขามาเยี่ยมบ้านกันตนแต่งตัวลุยปุ๋ยอยู่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนที่ญาติมาเยี่ยมคนนู้นมาเยี่ยม คนนู้นซาลามคนนี้ซาลาม สุนัตให้อาบทั้งหมดเลยวันรายาแต่วันศุกร์สุนัตให้อาบสำหรับผู้ที่มีความปรารถนาที่จะไปวันศุกร์พี่น้องครับ สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้ ผมนำคำพูดของท่านอิหม่ามนาวาวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ในกีตาบชะรฮุลมุอัซซับของท่านบอกว่า ในวันศุกร์มีช่วงเวลาหนึ่งที่อัลลอฮ์มุสตายาบดุอา หมดเลยพี่น้อง อิหม่ามนาวาวีบอกว่าทัศนะที่แก้คัดเลือกก็คือว่า ตั้งแต่เริ่มต้นคุตบะห์นั่งระหว่างคุตบะห์ จนถึงเวลาอัสรี พี่น้องครับ อย่าลืมพี่น้องครับมีความปรารถนาอยากได้อะไรอยากขออะไรกับอัลลอฮ์ให้เราบรรจุ อยู่ในช่วงที่มีความสำคัญ ตั้งแต่โกเตบขึ้นมิมบัร จนกระทั่งถึงอัสรีเราสามารถขอจากอัลลอฮ์ตะอาลาได้และเป็นการตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์มุสตะญับดุอาในเวลานั้นพี่น้องครับวันนี้ก็ คุตบะห์วันศุกร์ในวันนี้นะครับ วันนี้โอกาสมากับท่านประธานและก็ได้มารวมกันเปิดสูตรอบรมจริยธรรมประจำมัสยิดท่าฉัตรชัย ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะมาคุตบะห์พี่น้องแต่ว่าวันนี้ก็เตบบอกว่าให้ขึ้นอิหม่ามบอกว่าให้ขึ้นก็ขึ้นให้พี่น้องได้ฟังเล็กๆน้อยๆอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสและวาระต่อไปเราคงจะมีโอกาสได้พบกันพี่น้องครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอะมิลุศศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮัก วะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีน ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม